ท่านผู้ชมสอบถามมานะครับว่าอยากได้เครื่องเล่นเกมพกพาแล้วก็เดินทางด้วย โดยที่เป็นเครื่องที่เรียบง่ายนะครับ ถามว่าเครื่องอะไรดีลุงแมวก็ตอบโดยไม่ต้องคิดนะครับ ตามสัญชาตญาณว่าน่าจะเป็น Nintendo Switch 2 ก็โอเคนะ ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ แต่ว่าพอมาแกะดูว่าทำไมถึงตอบไปแบบนั้น ลุงแมว list ข้อดีนะครับของการที่ใช้ Nintendo Switch 2 เป็นเพื่อนร่วมทางได้มาถึง 11 ข้อเลยนะครับผมมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 คือ Nintendo Switch 2 เนี่ยตัวเครื่องแบนแล้วก็พกพาง่าย เพราะนั้นนะครับสามารถเสียบในกระเป๋าเป้นะช่องใส่แท็บเล็ตได้เลย หรือว่าจะวางตรงไหนนะครับไม่ใช่ลุงแมวเอาวางตรงคอนโซลรถเนี่ยก็สามารถเสียบได้สบาย ข้อที่ 2 คือหน้าจอ 8 นิ้วนะครับหน้าจอ 8 นิ้วเนี่ยไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไปให้ความเต็มตาเต็มใจอ่านตัวหนังสือได้สบาย ยิ่งสาย JRPG Text เยอะๆนะครับสบายมากเลย ส่วนเกมแนวอื่นนะครับก็จะได้ความ Immersive ความใหญ่สะใจมาแทน ข้อที่ 3 คือเล่นได้ทุกอิริยาบถความที่ตัวเครื่องมันแบนนะครับก็เลยเข้ากับทุกท่าทางของเราจะนอนเล่นจะนั่งเล่น นั่งในเก้าอี้เครื่องบินแคบๆนะครับนอนคว่ำบนเตียงโรงแรมแอบเล่นในห้องน้ำได้หมดเลยนะครับ ข้อที่ 4 Switch 2 มี Sleep Mode ที่ดีมาก ก็สำคัญมากสำหรับคนเดินทาง หรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันนะครับผมถ้าผู้ชมนั่งเล่นอยู่ต้องไปที่อื่นกดปุ่มเดียว Sleep เลย อยากจะเล่นต่อนะครับก็แค่กดเปิดอีกหนึ่งครั้งก็เล่นต่อได้ ไม่ต้องมีรอเกมเซฟไม่ต้องบูตเครื่องนะครับ มันคือ Instant Resume ที่เจ๋งสุดๆ ข้อที่ 5 นะครับ หลายคนอาจจะลืมว่าจริงๆแล้ว Nintendo Switch เนี่ยเป็นเครื่องไฮบริดในความหมายก็คือว่าต่อออกทีวีได้ อาจจะพกดอกยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันใหญ่ ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีดอก Third Party ขายเยอะมากเลยนะครับ ที่เป็นอะแดปเตอร์เล็กๆ แต่ก่อนจะใช้ก็เช็คดีๆนะครับว่าใช้ได้จริงๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีการอัปเดตแล้วก็ตัวดอก Third Party หลายๆตัวเนี่ยก็ใช้ไม่ได้ ข้อที่ 6 นะครับ เครื่อง Nintendo Switch เนี่ยเป็นเครื่องที่รองรับ Offline Play เต็มรูปแบบ ในความหมายก็คือว่าไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตก็เล่นได้ เรียบง่ายมากนะครับท่านผู้ชมแค่พกตลับไป หรือว่าเสียบตลับไว้ในเครื่องก็เล่นได้เลย อยากเปลี่ยนเกมก็แค่เปลี่ยนตลับก็จบแล้วครับ ข้อที่ 8 สามารถเป็นห้องสมุดเกมส่วนตัวแบบ Digital Library ได้ ในตัวเครื่องมีอยู่แล้ว 256 กิกนะครับ ซื้อตัว Micro SD Card Express มาใส่อีก 256 กิกผมก็จะได้เกมประมาณ 30-40 เกมนะครับ ติดเกาะนะครับยังเล่นไปได้ 3 เดือนสบายๆเลยหรือว่าเที่ยวรอบโลกอะไรแบบนี้นะ ข้อ 9 ก็คือแบตเตอรี่ยังพอไหว อาจจะไม่ได้ดีสุดๆ เหมือนรุ่นก่อนนะครับ แต่ว่า 3-4 ชั่วโมงเนี่ยลุงแมวว่าก็ยังพอได้ แล้วก็อาจจะมีการเลือกเกมที่กินสเปคไม่แรง ถ้าแบตเหลือน้อยนะครับ หรือว่าหรี่เสียงแล้วก็ลดแสงก็ช่วยได้เหมือนกัน ข้อ 10 คือหน้าจอสู้แสงนะครับผู้ชมสามารถเล่นทั้งได้ในร่มนะครับ แล้วก็กึ่งกลางแจ้งในพื้นที่แสงรำไร หน้าจอไม่ใช่ anti-glare นะครับ แต่ว่าความสว่างของจอเนี่ยก็ดีมากพอ ก็ข้อสุดท้ายนะครับมี Tabletop Mode เอาจอวางแล้วก็แบ่งจอยเล่นด้วยกันได้คนเดียวก็ได้เล่นกับเพื่อนก็ได้ครับแมวขอบคุณร้านติ้นด้วยนะครับที่สนับสนุนคอนเทนต์นี้ครับผม